นั่นวาลีอามนี่คือกอดีหรืออิหมัมเพราะนั้นโตกอดีนี่กรรมการจังหวัดสำนักงานนี่ต้องมาดูแล ต้องมาดูแลเด็กๆคนบ้าที่มีทรัพย์สินสมบัติต้องมาบริหารจัดการนั่นคือภาระหน้าที่ หรือไม่โตกอดีกรรมการจังหวัดว่า นะ เอาทางจังหวัดปนีไม่ไว้เลยตั้งตัวแทนมา ตั้งตัวแทนมา ก็เรียกว่ามังสู้บุฮูมา ตัวแทนของอิหมัมตัวแทนของกอดีเพราะนั้นถ้ากรรมการจังหวัดกอดีสั่งมายังอิหมัมประจำมัสยิด แต่งตั้งอิหมัมมานะซึ่งอิหมัมประจำมัสยิดนั้นตัวกอดีแต่งตั้งมาเลยว่า ต้องรับผิดชอบดูแลในการบริหารจัดการทรัพย์สินของเด็กๆหรือไม่ก็คนบ้า
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ก่อนที่จะอ่านคำขึ้นนี้เนาะ ก็มีประเด็นปัญหาหนึ่งที่ เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราอยู่มาก แต่ว่าการปฏิบัติ รู้สึกว่ามันยัง ไม่สอดคล้องและก็ขาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง เนาะ คือเรื่องของเรื่องที่ก็ถามนี่วาลีผู้ปกครอง นะของเด็กๆหรือของคนบ้าเนี่ย วาลีผู้ปกครองที่จะมาบริหารจัดการ ดูแล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทรัพย์สินสมบัติของเด็กๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือของคนบ้านี่คือใคร และก็มีขั้นตอนอย่างไร เนี่ย เรื่องของเรื่องเช่นเด็กคนนั้นปะมันตายเป็นลูกยาติม นะยกตัวอย่างเป็นลูกยาติม หรือว่ามามันตาย ถึงไม่ใช่ลูกยาติมก็ดีแต่มันเป็นเด็กๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือไม่กรณีคนบ้า บุคคลเหล่านี้มีทรัพย์สินสมบัติ นะ เพราะนั้นคนที่จะมาดูแลมีสิทธิอำนาจดูแลทรัพย์สินสมบัติของเด็กและคนบ้า หรือในการซื้อในการขายให้เด็กหรือในการรับซะกัตฟิตรอ หรือว่าซะกัตต่างๆของเด็กล้วนแล้วแต่ทั้งหมดนี่เคยเป็นผู้มีอำนาจ ตรงเนี้ยที่จะต้องรับผิดชอบดูแล เจ้าของสิทธิ์ นั่นประเด็นปัญหานี้ บางครั้งผู้มีสิทธิ์นี่ เป็นคนปาซิก เป็นคนปาซิกเช่นบุคคลที่มีสิทธิ์ดูแลทรัพย์สินสมบัติของเด็กและคนบ้านี้ เป็นคนที่ว่าติดยาเสพติดมั่งเป็นคนเล่นการพนัน ไม่มีการละหมาดไม่เอาไหน ซึ่งเพราะฉะนั้นเลื่อนไม่ เลื่อนสิทธิไม่ ไปหาบุคคลที่จะมา บริหารจัดการดูแลทรัพย์สินของเด็ก หรือคนบ้าหรือในศัพท์ของฟุกฮะเขาเรียกว่าคน มะฮญูร หรือมะฮญูรอะไร ดังนั้นสำหรับคำตอบของประเด็นนี้ เนาะวาลีของบุคคลเหล่านี้ในการจะมาดูแลบริหาร ทรัพย์สินสมบัติเนาะของเด็กๆหรือคนบ้านี้ มีอยู่สองประเภท เนาะ สรุปว่ามีอยู่สองประเภท หนึ่งเขาเรียกว่าอันวาลียุลคอส วาลีคอส สองอันวาลียุนอาม วาลีอาม นะไอ้คำว่าวาลีคอสเนี่ยวาลีที่จำเพาะเจาะจงเรียงลำดับไปเลยว่าหนึ่งคือป่า หรือพ่อของเด็กๆหรือว่าของคนบ้าน พอคนบ้านนี่ทรัพย์สินสมบัติมันยังหนอมันอีเสืออีกาอีหาอีพันโนพันนีมันบริหารไม่ได้ นะไม่ซ้อตามหลักการศาสนา รันวาลีคอสนี่ วาลีที่จำเพาะเจาะจงหนึ่งก็คือป่า ถ้าไม่ป่านี่ทัดไปก็คือป่าเก๋หรือว่าตัวชายนั่นแหละ แล้วก็ทัดขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามี พอป้าไม่มีแล้วเอาป้าแก่ ป้าแก่ไม่มีหลังจากนั้นคือวาซีของป้าหรือวาซีของป้าแก่ เคยวาซีนี้วาซียนก็คือบุคคลเตปาหรือโตชายปาเกนี้ ได้สั่งเสียเอาไว้อีโซสั่งเสียเอาไว้ก่อนตาย เช่นปะมันมีมั่งนะเป็นห่วงนะลูกยังเล็ก อีถ้าฉันตายไปนี่ยี่นะต้นช่วยดูแลกันเลย ลูกฉันคนนี้ นะส่งเสียให้มันเรียนนะดูแลจัดการบริหารต่างๆ เนี่ยเขาเรียกว่าซียน ผู้ที่ได้รับการมอบหมายวาซียัตมาจากป่าหรือตัวชาย นี่บ้านเรานี่ ไม่รู้ยังมังไม้นะ ปัตตาปัตทางใครยังล่ะ ปวดเจ็บนักก่อนเสียชีวิตนี่นะคนที่เราทราบว่ารับได้ก็เรียกมาเกเกเลยก็ฝากฝังเอาไว้นั่นแหละเขาเรียกวาซี นั่นก็คือวาลีคอส มีอยู่สาม หลังจากนั้นวาลีอาม วาลีอาม วาลีอามนี่ก็คือเคยละกอดีหรืออิหมัม ถ้าบ้านเราว่าก็คือ กรรมการจังหวัดเลย ยกกันเป็นประเด็นง่ายๆเนาะเห็นเวลาเรื่องอื่นนั้นมาฟังกรรมการจังหวัดพี่นะ ก็ดีนั้นนะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ เรื่องต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่นี่ นั่นวาลีอามนี่คือกอดีหรืออิหมัมเพราะนั้นโตกอดีนี่กรรมการจังหวัดสำนักงานนี่ต้องมาดูแล ต้องมาดูแลเด็กๆคนบ้าที่มีทรัพย์สินสมบัติต้องมาบริหารจัดการนั่นคือภาระหน้าที่ หรือไม่โตกอดีกรรมการจังหวัดว่า นะ เอาทางจังหวัดปนีไม่ไว้เลยตั้งตัวแทนมา ตั้งตัวแทนมา ก็เรียกว่ามังสู้บุฮูมา ตัวแทนของอิหมัมตัวแทนของกอดีเพราะนั้นถ้ากรรมการจังหวัดกอดีสั่งมายังอิหมัมประจำมัสยิด แต่งตั้งอิหมัมมานะซึ่งอิหมัมประจำมัสยิดนั้นตัวกอดีแต่งตั้งมาเลยว่า ต้องรับผิดชอบดูแลในการบริหารจัดการทรัพย์สินของเด็กๆหรือไม่ก็คนบ้า นะ หนึ่งกอดี นะสองตัวแทนของตัวกอดี กอดีหรืออิหมัมนะ หรือไม่ตัวแทน แต่หลังจากนั้นหมายความว่าโตกอดีโตอิหมัม ไม่รับผิดชอบ หลังเพื่อนนี้ซอลูฮาอุลบาลาน บรรดาคนซอเล่ซอเล่คนดีคนอาลิมต่างโตครูไม่ใช่โตครูและที่นั่น ในชุมชนในหมู่เก็มนี้รวมกันจำเป็นจะต้องรับผิดชอบในการดูแล นี่เอซานาบาปถึงมาตรงนี้มานี่คิดเล่ที่ ไม่ใช่ลูกฉันที่ ไม่ใช่ญาติพี่น้องฉัน นี่ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเรียบเรียงตามขั้นตอนโดยสรุปแล้วนะนี่ผมสรุปว่ามีอยู่6ขั้นตอน เนี่ยเราเช็คได้เลย โอป้ามันตายหมามันตายไม่ว่าเลยนะ เด็กเอียดยัง ทรัพย์สินสมบัตินั้นเคยเป็นผู้มีสิทธิ์ดูแลหมามันมีสิทธิ์ไหมผู้หญิงไม่มีสิทธิ์นั่น นะพูดถึงนั่นนะ หนึ่งคือป้าก่อน ป้าก่อน ป้าเป็นผู้มีสิทธิ์ดูแลทั้งหมดในการจัดการบริหาร แน่นอนเป็นประเด็นขึ้นมาในสังคมระหว่างป้ามันกับระหว่างพี่น้องฝ่ายมา สมมติว่าเด็กนี่มีทรัพย์สินสมบัติเป็นเส้นเป็นล้านปะนี้ โอ้ป้ามันว่าฉันเลยเป็นคนดูแลบริหาร ไอพี่น้องฝ่ายมามันโนมามันตาย มันต้องชิงไปเลยใช่ไหมอีมาบริหารดูแลจัดการเอง นั่นชาวของสิทธิก็คือป้า รองลงมาลำดับที่สองก็คือป้าเก๋ตัวชาย รองลงมาที่สามก็คือวาซีบุคคลเตปาหรือปาเกได้หมอบไม้สั่งเสียเอาไว้คนตาย สามเลย เซก็คืออิหมัมหรือตัวกอดี บรรดากรรมการจังหวัด ห้าก็คือตัวแทนของสำนักงานกรรมการจังหวัด ตัวแทนของกอดีหรือว่าอิหมัม หกสุดท้ายซอลูฮาอุลบาลัดบรรดาคนซอเล่บรรดาคนที่ดี นะในชุมชนในหมู่เก็มในเมืองนั้น จำเป็นต้องรับผิดชอบ จำเป็นต้องรับผิดชอบ นะเอ๊ะถึงมาไม้นี่ซาโรวานี่ เอาลองพิจารณาเลยว่าถึงไม่ถึงมายัง ชาวบ้านพวกเรา ดังนั้นหากว่าคนหนึ่งคนใดจากลำดับขั้นตอนต่างหกต่างห้านี้ไม่มี ป้าไม่มี หรือปาเกไม่มี หรือว่ามีแต่ขาดคุณสมบัติ เช่นป้ามีอยู่ก็จริงแต่ป้าขาดคุณสมบัติเช่นป้าเป็นคนชั่วเป็นคนเลวเป็นคนซัวเล่มเป็นคนปาซิกเป็นคนเมาไม่เอาไหน ดังนั้นให้เลื่อนทัดไป อำนาจสิทธิในการจัดการบริหารทรัพย์สินของเด็กและคนบ้าเลื่อนไปสู่บุคคลถัดไปคือตัวชาย อีกะเลตัวชายลาวนี่ซาซาวานี่ ซาหนาวไม่ถึงเด็ก รู้มันเพกกเล็กตรงนี้มันคล้ายหรือว่าหรือ ตันถ้าตัวชายขาดคุณสมบัติลาวเลื่อนไปยังเคย วาซี วาซีลาเผอิญว่าปาหรือตัวชายไม่ได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนตายหาไม่มี พอไม่มีปั๊บต้องขึ้นไปยังสำนักงาน พอขึ้นไปถึงสำนักงานนี่ถามว่า เรื่องนี้นี่ทางสำนักงานเคยหันลบมาดูแลและก็รับผิดชอบให้มั่งไหม นี่พอเป็นภาระหน้าที่โดยตรง สำนักงานว่ากรรมการจังหวัดว่าไม่พลือชานแต่งตั้งว่าแล้วอิหมัมประจำมัสยิดอะไรดูแล ลำดับที่ห้าหมายความว่ามังสู้บูฮูมา ตัวแทน กรรมการจังหวัดก็แต่งตั้งอิหมัมประจำมัสยิดว่าตนจะต้องดูแลจัดการบริหารทรัพย์สินสมบัติของเด็กๆและก็คนบ้าด้วย สุดท้ายโบนีไม่เคยทำงานสักคนหนึ่ง ซอลูฮาอุลบาลาบรรดาคนซอและคนดีในสังคมในชุมชนในมุกิมนั้นต้องรับผิดชอบในการดูแล เนี่ยโครงสร้างของศาสนานะพี่น้องลองคิดเลยนะ โครงสร้างที่ อุลามะเขาได้วิเคราะห์เขาวางกรอบออกมาให้นี่ ครอบคลุมหมดที่นั่น นี่แหละนะเด็กคนบาตกลงไม่ใช่เป็นบุคคลที่ถูกทอดทิ้ง มีบุคคลที่คอย จัดการดูแลอยู่นะซึ่งทั้งหมดถูกกล่าวในหนังสือ บุกยะมุสตัรชิดีนนาที140เนาะ ในมัสอะลายาวะวาลีมุนวาลียุลมัจญานูนวามาอุลฮิกอบิฮิมิมมามัรรอ นะวาลีผู้ปกครองของคนบ้าและบุคคลที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวอิลฮาคูบงกับคนบ้าจากสิ่งที่ผ่านมาแล้วนั้น วะอิงกานาลาฮูเนาอุตัมยีเซนถึงแม้ว่า บุคคลนั้นดังกล่าวนั้นนะเป็นคนตัมยีสโรเดียงซาเหลียวก็ตาม นะเป็นคนบ้าเป็นเด็กๆวาลีก็คืออาบนหนึ่งคือปะ สองฟาอาบูฮูนะปะเตปะ คือปะเก สามฟาวาซียูฮูมาและกาวาซี คนที่ได้รับคำสั่งเสียจากปะหรือปะเก นะเอาอาฮาดีฮิมา หรือวาซีของคนหนึ่งก็ได้จากปะหรือ ปะเก หลังจากนั้นซุมมัลฮากิมูเลยกะฮากิม หลังจากนั้นซุมมาซอลูฮาอุลมุสลิมีนอินดาฟักดิฮีเอาเจาริฮีเนี่ย หลังจากนั้นบรรดาคนซอเล คนที่ดีๆในสังคมต้องมาดูแลรับผิดชอบถ้าหากว่าฮากิมไม่มีหรือฮากิมมีก็ดีมีแต่เป็นคนเยานะเป็นคนที่ซอเลมเป็นคนที่เบียดเบียน นะ เลยก็มันก็บอกไป ยืดยาวนะ เราไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือบุกยะมุสตัรชิดีนหน้าที่140แต่ถามว่ามะมีอำนาจไหมวะลาตาลิลอุมมุฟิลอาซอฮี ตามกุลอาซอ ที่มุอตามัดแล้วมะนี้ไม่สามารถจะมาเป็นวาลีได้ เนี่ยตรงนี้คือจุดมัน แต่เดี๋ยวนี้มามันเรียกร้องในการจะมาดูแลบริหารทรัพย์สินสมบัติของโลกในกรณีผัวมันตาย แต่ว่าป้าเตป้าป้าเก๋นั่นไม่ไว้ใจมา โหยเลยนะ พอป้าเก๋มันมองว่าแต่เดี๋ยวมามันนี่ได้ผัวไหม นะพอได้ผัวไหมแต่เดี๋ยวนี้อีทรัพย์สินสมบัตินี้ซึ่งเป็นของโลกเล็กๆนี่ไม่รู้ถึงมือมันไหมผัวไหมจีบล้านใช่ไหม ก็ลงชิงกันระหว่างป้าเก๋กับหมามัน นั่นถ้าถามว่าสิทธิอำนาจก็คือ ตกเป็นของปาเก วะลาตาลิลอุมูฟิลอาซอฮีนะตามกุลอาซอ ในบุกยะ มุสตัรชิดีนเนาะหน้าที่140เนาะวัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน